สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาปลูกมะละกอกัน นี่อันนี้ปลูกได้หลายต้นแล้วเกือบเสร็จแล้วนี่ อันนี้เป็นต้นมะละกอนะคะทุกคนนี่ ก่อนใส่ก็ต้องแกะถุงออกก่อน
เล็กมาก จะรอดไหมเนี่ย
เหี่ยวด้วย เหี่ยวนิดนึงนะตรงใบอ่ะ
ไม่เหี่ยวหรอก
เนี่ย เล็กจิ๋วเลย เล็กกว่ามืออีก ดูสิจะโตได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวต้องรออีกหลายเดือนกว่าจะโต เดี๋ยวเราไปดูต้นต่อไปกัน นี่อันนี้คือต้นที่เราปลูกไปแล้วนะคะทุกคน นี่แล้วก็ต้นนี้ แล้วก็ ตรงนี้
วันนี้มีสองต้น
เฮ้ย <laughs> สองต้นอยู่ด้วยกัน
มันอยู่ด้วยกันเราก็ต้องแยกเขาออกจากกัน
ปลูกด้วยกันไม่ได้
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแย่งอาหารกัน
เพราะว่า แล้วก็ถ้าเกิดมันโตแล้วมันก็จะติดกัน ต้องแยกระวังระวังไม่งั้นรากมันจะขาด นี่แล้วก็ กดเข้าไปแน่นๆ โอเคต้นต่อไป <laughs> ตรงนี้น่าจะขุดยาก หินเยอะกว่า อันนี้อันที่แล้วอีกอะ นี่ เดี๋ยวต้องรอคุณพ่อก่อนอ๋อนี่ไงมาแล้ว นี่ใส่เข้าไปเลย แล้วก็กดให้แน่นๆ
แล้วก็